สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาพามาจับปลาครับ แถวทุ่งนาครับ ปลาข่อนครับ ปลาข่อน ซึ่งฤดูนี้ก็จะเป็นฤดูจับปลาแบบนี้ครับ เขาเรียกปลาข่อนหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยครับ ซึ่งมีปลาเยอะมากครับ ปลาหมอ ปลาตะเพียนครับ แถวทุ่งนาครับ หากินแบบบ้านๆ ครับ กับผม นายจุ้ยหากินหมานอีสานบ้านทุ่งครับ นี่ครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วย นี่ครับ ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียน ปลาเยอะมากครับปีนี้ แต่มีแต่ตัวเล็กครับ นะครับ นะครับ เอา ยังคือโดดกลับคืนมา ถ่ายมือข้างหนึ่ง จับข้างหนึ่งครับ ไม่ถนัดครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ โอ้ กล้องไม่ค่อยชัดเลยครับ หากินแบบบ้านๆ ครับ ปลาหมอตัวเล็กเยอะมากครับ ถ้ามีสระนี่เอาไปปล่อยดีมากครับ ไว้โตแล้วค่อยจับกินครับ ได้เยอะแล้วครับ ได้เยอะแล้ว นี่ครับ เยอะๆ เลยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วย เพิ่งหัดใหม่ ยังไม่รู้อะไรเลย